นี่
ไอ้ตุ้ยว่าแล้วไอ้ตุ้ย
พี่ตุ้ย
โดนของเนี่ย
นี่คุณป๋องแม่นนะ
ตุ้ยคือเจ้าของความลับเรื่องนี้นะครับคุณโดนคุณไสยจนเสียคนนี่คือเรื่องมันเป็นยังไงอ่ะ
หูย
เสียคนเลยเหรอ
คือจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังพยายามหาคำตอบว่ามันมีจริง ๆ หรือเปล่า เพราะเอาเพราะเอาจริงๆเนี่ยคือ ในตระกูล เอ เอฟ ด้วยกันเนี่ยมันจะมี เอฟ ซี ที่เขาแบบเขาเขารักกันเขาอะไรกันแล้วเขาก็จะแบบ
ใช่
มีที่แบบไปอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็ ไม่เชื่อว่ามันจะมีจริงเนี่ยจนมันมาเจอเรื่องราวกับตัวเราเองซึ่งแบบผมก็มาลองประติดประต่อเรื่องจนถึงทุกวันนี้ซึ่งผมไม่เคยไปเล่าให้ใครฟังเลยนะแต่แม่กับพ่อผมน่ะรู้
อ๋อเหรอ
คือผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมเคยคบด้วยน่ะก่อนเข้าวงการแล้วจนผมมาเป็น เอ เอฟ ประกวด ผู้หญิงเนี่ยเขาให้ผมมาพาไปดูดวงอ่าสถานที่ดูดวงดูดวงแห่งหนึ่งเขาชวนผมไปดูดวงแต่ผมไม่เข้าผมก็จะรออยู่ในรถแต่เขาเข้าไปเองตอนนั้นยังไม่เป็นตุ้ย เอ เอฟ เขาก็ไปดูดวงเขาก็ยังแอบเอาดวงผมไปดูนี่นั่นนู่นที่นี่นะแล้วเขาก็ทักทักผ่านแฟนผมคนนั้นนะว่าแบบเนี่ย
แฟนกัน อดีตแฟนอดีตแฟน
ไอคนเนี้ยอนาคตอาจจะดัง
อ๋อเขาบอกนะ
พูดงี้เลย
ทักว่าผมอาจจะดังเออ
อ่าอ่า
ตอนนั้นเรายังร้องเพลงกลางคืนอยู่เลยฮะตอนนี้ก็เวลาผ่านไปก็ก็รวมเกือบเกือบยี่สิบปีแล้ว
กี่ปีแล้ว
ณเมื่อยี่สิบปีก่อนหน้านั้นนะช่วงร้องเพลงกลางคืนเขาก็ทักมาผมก็แบบ จะมาดังอะไรวะก็ไม่ได้เชื่ออะไรก็ทิ้งไปทิ้งเรื่องนี้ไปจนแบบเวลาผ่านไปแล้วผมก็มาเข้าบ้าน เอ เอฟ ผู้หญิงนี้เขายังไม่หยุดดูนะเขาก็ไปที่เดิมอีกเขาก็ไปให้คนนี้ดูเขาก็บอกมาอีกว่าใครจะติดห้าอันดับก็ตรงหมดเลยนะพี่ว่า
อืมอืม
แค่แค่บอกว่าใครจะติดบ้าง
อืมอืม
อ่าก็ก็ตรง
ซึ่งผมไม่เชื่อแบบนี้แต่แบบ
อืม เป็นไปได้ไง
จริงเหรอวะ แต่ผมอยู่ในบ้านนะผมไม่รู้เรื่องจนผมออกมา ผมผมได้แชมป์
อืม
เขาก็ถึงมาบอกผมหนึ่งในห้ามีใครบ้างตอนที่หมอคนนี้ทักก็ตรงก็ตรง
หมอหมอ หมอมันอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่กดโหวตเยอะที่สุดก็ได้
โอ้ยบ้าบอ
เฮ้ยไม่ใช่เหรอ
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเขาได้แชมป์อ่ะให้พาไปหาเขาด้วยนะ
อืม
อืม
โอเค
ผมออกมาผมก็ถือว่าเออมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องไม่ดีอะไรเงี้ย ไปก็ไปไปไปตอนนั้นเป็นตัวเอฟแล้วก็ออกไปก็ก็ไปกับผู้หญิงตอนก็ยังคบกันอยู่เสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปหาเขาเขาสั่งมาก่อนด้วยนะบอกว่าให้เอารูปมาด้วยรูปรูปเราให้ติดไปอะไรเงี้ยเขาบอกคนรักก็มีคนเกลียดก็มี เดี๋ยวแม่ช่วยแต่วิธีการเขาเขาเหมือนเป็นอารมณ์แบบพูดกับใครสักอย่างหนึ่งอะข้างๆแล้วก็หันมาพูดกับเราทำนายบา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 อะไรเงี้ยเขาก็ทำพิธีอะไรปุ๊บปั๊บปั๊บนิดๆหน่อยๆปุ๊บเสร็จปุ๊บเขาเอาเชือกเส้นหนึ่งเอามาให้ผมเป็นเชือกถักแล้วก็ตรงกลางเชือกจะเป็นแบบเหมือนก้นกระสุนปืน
อืมอืม อืมอืม
อยู่ตรงกลางเขาบอกอ่ะห้อยไว้ผูกไว้ไม่ได้ห้อย
ตะกรุดตะกรุด
ให้เราให้เราอ่าโอเค
ให้ผมผูกไว้เออว่าจะได้แบบช่วยป้องกันนี่นั่นนู่นอะไรไปอะไรเงี้ยในช่วงยุคนั้นผมได้ได้เป็น brand ambassador พรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยยังไปใส่ถ่ายอยู่ในภาพนั้นอยู่เลยทุกวันนี้ถ้าแบบผมไปกดย้อนดูผมก็จะเห็นไอ้เชือกเส้นเนี้ยใส่ไว้ช่วงนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ผมก็อยู่กับเขาแหละคอนโดอะไรเงี้ยมีพาแม่ไปอยู่ด้วยบ้างผมว่าเป็นคนที่ไม่เคยก้าวร้าวกับแม่เลยมันเหมือนอารมณ์ลูกสะใภ้กับแม่ผัวอะไรอย่างเงี้ยพอเวลาอยู่ด้วยกันก็จะมีเรื่องแบบบางอย่างที่
อ่าอ่า
ทำให้แม่ไม่ค่อยโอเคแม่ก็จะมาบอกบอกผมแล้วผมก็จะแบบ อะไรของแม่วะ ทำไมต้องมาอะไรนักหนากับ กับแอร์วะอะไรเงี้ยสมมติชื่อแอร์อย่างเงี้ย
อ่าอ่า โอเค
ก็แบบจนแบบไม่ไหวแล้วถึงขนาดแบบเช้ารู้ถ้าจำไม่ผิดเหมือนตอนเช้ากำลังจะออกไปถ่ายละครโมโหแม่เอากระป๋องแป้งที่กำลังจะทาออกปาลง แบบนี้นะ
ไม่เคยทำแบบนี้เลย
ไม่เคยผมไม่เคยไม่เคยรุนแรงกับแม่พอเคว้งไปปุ๊บเราก็ไม่ได้สนสนใจอะไรช่วงนั้นก็มีได้ถ่ายภาพยนตร์มีอะไรเราก็ไปต่างจังหวัด
อุ้ย
ตอนนั้นเรายังไม่รู้สึกอะไรเลยกับกับสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหม
กับสิ่งที่ผมทำไปผมยังไม่รู้สึกผมยังไม่รู้สึกแล้วเสร็จปุ๊บ เชือกเส้นนี้มันมีอันขาด ผมก็เลยทิ้งไว้บ้านก่อนผมไปต่างจังหวัดไปถ่ายหนังอะไรเงี้ยครับแม่กับป๊าเขาก็ไม่รู้ไม่เคยถามเขานะว่าจนทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยไปถามเขาว่าทำไมถึงต้องเอาไปดูว่ามีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือเขารู้สึกกับการที่แบบผมเปลี่ยนไปหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แล้วเขาก็บอกมาบอกว่าพอหลังจากที่ผมถ่ายหนังปุ๊บกลับมาเขาก็มาบอกผมเขาก็เนี่ย เพิ่งเอาไปให้ญาติดูมาเขาบอกว่ามึงอ่ะโดนทำของ
อ๋อหมายถึงไอ้เชือกเส้นนี้คือของที่
อืม
อ่าเขาว่าอย่างนั้นนะซึ่งผมว่าหลังจากเชือกมันขาดข้อมือผมไปแล้วเนี่ยผมเคยอยู่กับเขากินนอนอะไรกับเขาอย่างเงี้ยอยู่ๆผมก็อยากกลับบ้าน
อืม อืมอืมอืม อืม
ผมไม่อยากอยู่ที่คอนโดแห่งนั้นกับเขาอีกแล้วอะไรที่อยู่ในบ้านในห้องไม่อยากเอาสักอย่างเลยแล้วมันเหมือนมันกลับกันพอผมกลับถึงบ้านปุ๊บเขาก็จะแบบพยายามโทรหาผม งุนง่านพยายามโทรหาผมก็จนแบบ เลิกห่างกันไปทุกอย่างก็เข้าสู่ภาวะปกติผมก็เป็นลูกที่ดีของแม่ของป้าปกติอะไรอย่างเงี้ย เวลาผ่านไปผมจำไม่ได้ว่ากี่เดือนกี่ปีแล้วแบบอยู่ๆมีคนส่งของมาที่บ้านแกะออกมาเป็นเชือกเป็นเชือกแบบนั้น
เฮ้ย
แล้วเขาก็ เขียนจดหมายมาหนึ่งหนึ่งฉบับแล้วเขาก็บอกว่าคือในสมัยที่คบกันอ่ะ จะเรียกซึ่งกันและกันเงี้ยผมจะเรียกเขาหมีน้อยเขาจะเรียกผมหมูน้อยเขาเขียนมาในกระดาษเขาบอกว่า ถ้า วันหนึ่งหมูน้อยคิดถึงหมีน้อย ให้ถือกระดาษเนี้ยไปยืนหน้ากระจก แล้วก็ใส่เชือกอันนี้ไว้นะ
อุ้ย
แล้วก็ อ่านหน้ากระจกนะหมูน้อย
อุ้ย
พี่ป๋องถ้าเกิดอย่างเงี้ยเขาไปพูดหน้ากระจกอะมันมีคุณใสอะไร
อ่า
ผมเดานะผมเดานะ
อ่า
เออ
ว่าถ้าตุ้ยกลับไปทำอีกอ่ะก็อาจจะกลับไปวังวน
อ่า
ก็จะกลับไป
เดิม